แกะไง
โอ้ยเนี่ยน้องเต้ได้ของเล่นใหม่อีกแล้วนะ
แม่เนยซื้อให้ยายเนยซื้อให้ โอ้ยเดี๋ยวก็กลับบ้านอีก้แล้ว
โอ ยชุดเครื่องมือช่างนี่เนาะเนาะ
ไหน
ทำแข่งกันก็
โอ้
ก็ตาบาดเลยนะ
คือไหมช่าง
ช่าง
อ้าวแต่หมวกหมวก
อ่า
หมวกช่างหันหน้า
<laughs> ดีไหม
เครื่องมือ
ชอบอันไหน
แว่นตา
ชอบอัน
ใส่
ไหน
ไหน
แว่นตาด้วย
สายมันดูโอ้ยคนดีเลย อ่ะออกที่นี้ก็พอ นะใส่หมวก
มีอะไรด้วยนี่มีอะไรด้วยโอ้ค้อน
นี่อะไร
ค้อน
สายรัดแว่นตา
ต้องถามที่ถามตาที่มันอะไรเครื่องมืออะไรบ้าง
นี่กุญแจนี่ไขควงนี่คีม นี่ค้อนนี่น็อตนี่แจเลื่อน
อืม
นะ
ที่อะไร
อืมเออ
ที่ใส่ น็อตนี่
แล้วอันอันแดงๆคืออะไรถามเมื่อกี้นี่
อันแดง
ครอบจมูก
ฮะ
มันปิดจมูก
ผม
เอาเดี๋ยว
ใส่แว่นดูก่อน
โอ้โห
แว่น
ของเล่น
เออเวลาเขา เขา เขาใส่
อ่า
เออนั่นสาย
อ่า
สายผูก
ใส่แว่น
ไหน
อืมเว
เวลาทำงานต้องใส่แว่น
เวลาเวลาเขาทำงานก็ต้องใส่แว่น ป้องกันด้วยแล้วก็ใส่หมวก
อ่าอย่าไปเอาออกมาเอา
ใส่หมวกป้องกัน ด้วยเห็นไหมรูปเขาเนี่ยเนาะ
ไหน
โอ
ข้าง
้
เท่ไหมล่ะกองเต้เอ้ย
หลัง
เดี๋ยวจะเพิ่งเอาออก
โอ้ยกุญแจไขควงอันนี้ กองเต้ไหนไขควง
ฮะ
ไขควงตัวไหนรู้จักเรียง
เป็นหลานช่างนี่
นี่เออแล้วก็ไหน ไหนเขาเรียกว่าอะไร
ครีม
กุญแจ
ครีม
ครีม
ครีมตัดสายไฟ
เออครีมตัดสายไฟนะจังตะบัดถาม ครีม
ไหน
ไหนไหนเครื่องมือครีมตัดสายไฟอยู่ตรงไหนอ่ะ
อย่าไปดึง
อันไหนนะ เต้จำได้ไหมเมื่อกี้ตาบอก จำได้ไหมอยู่ตรงไหน เออโอ้ใช่
โอ้ยเอาไว้มันยาวน่ะ
ไหนไหน ไหนประเจเลื่อนประเจเลื่อนอยู่ตรงไหนประเจเลื่อนน่ะ
แบบไหน
กองเต้
หื
ประเจเลื่อนอยู่ตรงไหนอะประเจเลื่อน
อันอีดำอ่ะ
เออนั่นแหละประเจเลื่อนไหนเอออ้าวจำอุ้ยจำแม่นจังเลยนะ องเต้
ทำไมเสือกยาวน่ะ
เออในค้อนนะเนี่ยค้อนเครื่องมือช่างก็ต้องมีค้อนไหนค้อนอยู่ไหนอะ
ค้อนเดี๋ยว
อันอยู่นี่
เออเก่งเก่งเก่งมากเลย องเต้
อ่ะเดี๋ยวลองใส่ดิ
ไหนลองใส่ดู
หัว
<laughs> หูหลุดแล้ว
ไหน
หูของเต้
หู เดี๋ยวมา อ๋อเดี๋ยว
เออ แปะหูก่อน นั่นหันหัน้มา
โอ เครื่องมือช่าง
มี
อ้าว
อ้าวหมวกกระโหลดแล้ว
เท่เลย <laughs> เท่จังเลย เท่จังเลยนะ
ว่าไว้มันบุญน่ะ
อุ
อืม้
ย เข้าใจซื้อของมาให้หลานแท้เนาะ ชุดเครื่องมือช่างนะ
เอาใส่ก่อนนำไปทำงาน